ชาวต่างชาติไม่ชอบนิสัยของผู้หญิงนะคะ ซึ่งจะมีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ ตรงนี้นะเราก็พามาให้เห็นบรรยากาศเย็นๆเนาะ ตรงนี้ก็คือเมืองบรือนั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างแน่นอนตรงนี้เขาก็จะมีกิจกรรมกลางแจ้งเนาะ เป็นติดแม่น้ำตรงนี้นะคะ เราก็ไม่พลาดโอกาสที่จะพามา เรียกว่าอะไรมาส่งนะคะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันสักนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังสำหรับ เอาสัก5หัวข้อที่ชาวต่างชาติไม่ชอบนิสัยของผู้หญิงนะคะ ซึ่งจะมีอะไรบ้าง เราก็ให้เห็นบรรยากาศตรงนี้แล้วก็มาพูดด้วยเนาะ ก็ถ่ายเยอะไม่ได้มันก็จะไปติดหน้าคนอื่นนะ เราก็ให้เห็นบรรยากาศเย็นๆแล้วก็มาฟังประสบการณ์ดีๆด้วยนะคะ นิสัย 5 ข้อเนาะ 5 ข้อที่ไม่ควรที่จะนำมาใช้ที่นี่นะ อย่างที่หนึ่งเลย คือการโกหกนะ เราจะต้องไม่โกหกเขานะ เพราะว่าคนที่นี่เขาจะพูดคำไหนคำนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่าง ถ้าคบกันแรกๆเนี่ย เราไม่ได้โกหก แต่เราอาจจะบอกไม่ครบทุกตอนนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องบอกเขาว่ามีลูกกี่คน แต่งงานมาหรือยัง หรือมีหนี้สินเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเขาถามเราเนี่ยเราต้องตอบห้ามโกหกนะ เพราะการที่เราจะมาใช้ชีวิตกับเขาสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องบอกเขาทุกสิ่งอย่างนะคะ แต่ก็อะไรที่มันไม่มีหลักฐานเราก็ไม่ต้องบอกนะว่า <laughs> มีแฟนมาแล้วกี่คนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมาทำร้ายตัวเองได้ในอนาคตนะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วย อย่างที่สองก็คือการที่เราเรียกว่าขี้งอนนะ ขี้งอนหรือขี้น้อยใจหรืออะไรอย่างเงี้ย โดยที่บางทีคนที่นี่อย่างที่บอกเนาะ เขาจะเป็นคนที่เดินเร็วแล้วก็ไม่ค่อยจะเอาใจใส่เนาะ บางทีเขาเดินเร็วเราก็เดินไม่ทัน บางทีเราก็พยายาม เขาก็ไม่รอเนาะ แต่เราต้องบอกเขาเพราะว่าเขาจะไม่รู้นะ มันเป็นนิสัยของเขาเนาะ เพราะฉะนั้นใครไม่รู้ก็อาจจะน้อยอกน้อยใจเนาะ แล้วก็คิดว่าเขาไม่รักเนาะ แต่เราต้องบอกเขานั่นเองเนาะ อันที่สามก็คือเรื่องขี้หึง เราไม่ต้องขี้หึงนะ เพราะว่าคนที่นี่เขาหรือว่าอะไรนะ เขาเป็นคนที่รักแล้วรักจริงเนาะ เขาจะไม่ เขาจะไม่ พูดโกหกหรือบางคนก็ไม่เจ้าชู้เนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปหึงเขานะเขาอาจจะจับไม้จับมือ โอบกอดกันมันเป็นประเพณีของเขาเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปคิดมาก นะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะ มีนิสัยขี้หึงนั่นเองเนาะ มันเป็นเรื่องปกติของเขาเนาะคนที่หย่าร้างกันไปแล้วก็มา พบปะมาหากันมา พูดคุยนั่งกินข้าวร่วมโต๊ะอาหารกันเนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราไม่ควรที่จะนำมา ใส่หัวสมองเนาะขี้หึงอันที่สี่ก็คือ เรื่อง การ อะไรนะขี้บ่นนะเราก็จะไม่ต้องไปบ่นเยอะเพราะ คนที่นี่บางทีเรา พูดคำเดียวเขาก็เข้าใจนะถ้าเราบ่นเยอะๆเขาก็จะไม่ชอบนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ เราควรที่จะ ไม่นำมาใช้ที่นี่เนาะ มันเป็นเรื่องที่เขาก็ไม่ชอบนะคะ อย่างสุดท้ายก็คือ เรื่องอะไรนะ เรื่องเสียงดังเนาะ เรื่องเสียงดังแล้วเราอาจจะไม่พอใจเนาะคนที่นี่เขาพูดจาเสียงดังอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ควรจะนำนิสัยพวกนี้มา ใช้ที่นี่เนาะมันก็จะใช้ไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าเขาจะไม่รู้เรื่องเราต้องบอก เขาทุกอย่างเลยนะคะที่นี่ถ้าไม่บอกเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกมันเป็นนิสัยของเขา นะเขาไม่ค่อยจะ เขาจะว่าเรียกว่านิสัยดิบก็น่าจะได้นะแต่ว่ามันเป็นนิสัยของคนที่นี่เขาจะพูดจา เสียงดังแล้วก็ไม่ต้องไป เรียกว่าวืดวือ หรือ อย่าไปตอแยหรือบ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบเนาะเราชอบแบบไหนเราก็ปรับปรุงตัวเข้าหากันอันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่เราก็อยากจะ มาฝากเอาไว้เนาะก็ให้ชมบรรยากาศสวยๆ เย็นๆตรงนี้ด้วยนะอุ้ย ก็จะประมาณอย่างนี้นะเราก็ต้อง เรียกว่า อ่านนิสัยเขาค่อยๆพูดค่อยๆจาเนาะอย่าออกตัวแรงนะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเนาะสำหรับ5สิ่งที่ไม่ควรนำมาใช้ที่นี่นิสัย5อย่างที่ชาว ต่างชาติเขาไม่ชอบนะเราก็อย่าไปทำเนาะก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะบ๊ายบายค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องน้อยๆของเราด้วยนะแล้วใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถซื้อสติกเกอร์ส่งให้เราได้นะคะเพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่เราจะเรียกว่าพัฒนาช่องให้ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะขอขอบคุณล่วงหน้านะ Tschüss.